โอ้ยน้ำเยิ้ม อืมอืมตัวนี้โอ้โหตัวนี้เพียบเลย มาละลูกให้ดกเลย ป๊าดส้มจี๊ด ส้มจี๊ดดกๆเลยครับอุ้ยกิ่งนู้นยังดกเลย เออ หวานหวานอีกแล้วมือนี้นะ เหลือไม่ค่อยเยอะนะครับมีต้นนี้ล่ะเหลือเยอะสุดแล้ว ข้างหมู่บ้านนี่ ใครอยากกินก็มาเก็บเอาได้ครับ ส้มจี๊ด ลูกน้อยน้อย เบิ่งนี่เนาะ โอ้ เดี๋ยวผมจะเก็บไปไว้กินสักหน่อย นี่ <laughs> ส้มจี๊ดครับเดี๋ยวลองชิมก่อน อืม หวานแบบมีเปรี้ยวติดมานิดๆแต่ก็พอกินได้ครับดีไม่ต้องซื้อ เออ ป้าเหลือเต็มเลยของฟรี เบิ่งพี่น้อง นู่นนะ ลูกกำลังกินเลยครับ มันคล้ายๆส้มจี๊ดนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์นี้มันพันธุ์อะไร พอกินได้ครับ เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวหวาน แต่ว่าจะหวานเยอะกว่า แซ่บอยู่ครับอร่อยอยู่เดี๋ยวเก็บไปไว้กินไม่ต้องซื้อ <laughs> ของฟรี นี่ อุ้ยน้ำดีขนาดเลย อืม อืม ลูกนี้หวาน เก็บไปกินไปครับ อืม พอกินได้ อืม ดกต้นนี้เหลือหลาย